หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวจารุวรรณเนาะค่ะเนาะ จ้า อันนี้เฮาหว่านเรียบร้อยแล้วก็ลงไปทำงานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขึ้นก็ออกมาเบิ่งแหน่ พอดีฝนตก หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวจารุวรรณเนาะค่ะเนาะ จ้า ไฮ่นี่ก็ดีอยู่จ้า สม่ำเสมอ อันนี้นาหว่านค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้นาหว่านค่ะ ก่อนสิลงไฮ่หนึ่ง <laughs> โอ้ย หญ้าหลายจ้า หญ้าหลายหลาย หญ้าหลายก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังได้ดอก เพราะว่ามันบ่มีน้ำจ้า คันเฮาสิ เพิ่นก็จะมีน้ำข้อๆ แหน่เป็นบางหม่องเนาะค่ะ ก็ไฮ่นี่ก็สมบูรณ์แบบจักหน่อยหนึ่งจ้า บ่ทันได้หญ้า บ่ทันท่วมหลังนก พอเพียง พอเพียงบีแข้งเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง จ้า ก็ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวจารุวรรณเนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้หว่านปุ๋ยเฮ็ดอิหยังได้จ้า คือน้ำบ่มี คันเฮาบ่มี เฮาก็คือเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้จ้า เฮาก็รอแต่ฝนจ้า อันนี้คือข้าวนาปีเนาะค่ะ จ้า อันนี้เฮาหว่านเรียบร้อยแล้วก็ลงไปทำงานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขึ้นก็ออกมาเบิ่งแหน่ พอดีฝนตกท่วมหลังนก พอเพียง พอเพียงบีแข้งเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง จ้า ก็ค่ะ ท่วมหลังนก พอเพียง พอเพียงบีแข้งเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง จ้า ก็พี่น้องจ้า อันนี้นาข้าวนี่บ่ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่เด้อจ้า จ้า ไฮ่นี่ก็ดีอยู่จ้า สม่ำเสมอ อันนี้นาหว่านค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้นาหว่านค่ะ ก่อนสิลง ดีค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวจารุวรรณเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยแบบ เพิ่นก็เลยได้ซัดจ้า บ่ทันได้หว่านปุ๋ยเด้อพี่น้องจ้า ข้าวนี่บ่ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่ค่ะ เบิ่งดูค่ะ พอได้เบิ่งอยู่เด้เนาะ ท่วมหลังนก พอเพียง พอเพียงบีแข้งเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง จ้า ก็ค่ะ ไฮ่หนึ่ง <laughs> โอ้ย หญ้าหลายจ้า หญ้าหลายหลาย หญ้าหลายก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังได้ดอก เพราะว่ามันบ่มีน้ำจ้า คันเฮาสิจ้า อันนี้เฮาหว่านเรียบร้อยแล้วก็ลงไปทำงานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขึ้นก็ออกมาเบิ่งแหน่ พอดีฝนตก เอาสิได้เดือนไปจ้า นี่ล่ะ เข้าประมาณเดือนนี่ล่ะจ้า อ๋อ ประมาณวันที่ ยังจ้า เข้านี่ใกล้ เพิ่นก็จะมีน้ำข้อๆ แหน่เป็นบางหม่องเนาะค่ะ กะไฮ่นี่ก็สมบูรณ์แบบจักหน่อยหนึ่งจ้า บ่ทันได้หญ้า บ่ทันจ้า ไฮ่นี่ก็ดีอยู่จ้า สม่ำเสมอ อันนี้นาหว่านค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้นาหว่านค่ะ ก่อนสิลง เอาอันนั่นมา อันนี่แน่ เฮากะ พี่น้องจ้า อันนี้นาข้าวนี่บ่ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่เด้อจ้า เอาสิได้เดือนไปจ้า นี่ล่ะ เข้าประมาณเดือนนี่ล่ะจ้า อ๋อ ประมาณวันที่ ยังจ้า เข้านี่ใกล้จ้า ไฮ่นี่ก็ดีอยู่จ้า สม่ำเสมอ อันนี้นาหว่านค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้นาหว่านค่ะ ก่อนสิลงไปทำงานเนาะค่ะเนาะ เฮาก็หว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว เฮาค่อยออกเดินทางเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นประมาณได้คืบกว่าแล้วเนาะ พอท่วม พอไปทำงานเนาะค่ะเนาะ เฮาก็หว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว เฮาค่อยออกเดินทางเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นประมาณได้คืบกว่าแล้วเนาะ พอท่วม พอไฮ่หนึ่ง <laughs> โอ้ย หญ้าหลายจ้า หญ้าหลายหลาย หญ้าหลายก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังได้ดอก เพราะว่ามันบ่มีน้ำจ้า คันเฮาสิ พี่น้องจ้า อันนี้นาข้าวนี่บ่ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่เด้อจ้า ไฮ่หนึ่ง <laughs> โอ้ย หญ้าหลายจ้า หญ้าหลายหลาย หญ้าหลายก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังได้ดอก เพราะว่ามันบ่มีน้ำจ้า คันเฮาสิไปทำงานเนาะค่ะเนาะ เฮาก็หว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว เฮาค่อยออกเดินทางเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นประมาณได้คืบกว่าแล้วเนาะ พอท่วม พอเพิ่นก็เลยแบบ เพิ่นก็เลยได้ซัดจ้า บ่ทันได้หว่านปุ๋ยเด้อพี่น้องจ้า ข้าวนี่บ่ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่ค่ะ เบิ่งดูค่ะ พอได้เบิ่งอยู่เด้เนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เกษตรข้าวนาปีจ้า บ่แม่นนาปังจ้า ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย กะมื้อก่อนนี่ฝนตกเนาะค่ะ ก็มีน้ำแหน่นิดหน่อย ก็มีน้ำพอได้ใส่ข้าวเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยแบบ เพิ่นก็เลยได้ซัดจ้า บ่ทันได้หว่านปุ๋ยเด้อพี่น้องจ้า ข้าวนี่บ่ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่ค่ะ เบิ่งดูค่ะ พอได้เบิ่งอยู่เด้เนาะ บ่ทันได้หว่านปุ๋ยเฮ็ดอิหยังได้จ้า คือน้ำบ่มี คันเฮาบ่มี เฮาก็คือเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้จ้า เฮาก็รอแต่ฝนจ้า นี่คือข้าวนาปีเนาะค่ะ กะมื้อก่อนนี่ฝนตกเนาะค่ะ ก็มีน้ำแหน่นิดหน่อย ก็มีน้ำพอได้ใส่ข้าวเฮาเนาะค่ะเนาะ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวจารุวรรณเนาะค่ะเนาะ ใกล้สิฮอดเดือนแล้ว ใกล้สิถึงเดือนแล้วจ้านี่ วันที่ 8 ก็ฮอดเดือนหนึ่งค่ะพี่น้องจ้า ก็เริ่มดีอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เริ่มสวยเริ่มงามอยู่ค่ะ หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวจารุวรรณเนาะค่ะเนาะ เอาอันนั่นมา อันนี่แน่ เฮาก็บ่ทันได้หว่านปุ๋ยเฮ็ดอิหยังได้จ้า คือน้ำบ่มี คันเฮาบ่มี เฮาก็คือเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้จ้า เฮาก็รอแต่ฝนจ้า นี่คือข้าวนาปีเนาะค่ะ ก็เอาอันนั่นมา อันนี่แน่ เฮาก็ เพิ่นก็เลยแบบ เพิ่นก็เลยได้ซัดจ้า บ่ทันได้หว่านปุ๋ยเด้อพี่น้องจ้า ข้าวนี่บ่ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่ค่ะ เบิ่งดูค่ะ พอได้เบิ่งอยู่เด้เนาะพี่น้องจ้า อันนี้นาข้าวนี่บ่ทันได้หว่านปุ๋ยอยู่เด้อจ้า เพิ่นก็จะมีน้ำข้อๆแน่เป็นบางหม่องเนาะค่ะ กะไฮ่นี่ก็สมบูรณ์แบบจักหน่อยหนึ่งจ้า บ่ทันได้หญ้า บ่ทัน หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวจารุวรรณเนาะค่ะเนาะ เอาสิได้เดือนไปจ้านี่ล่ะ ข้าวประมาณเดือนนี่ล่ะจ้า อ๋อ ประมาณวันที่ ยังจ้า ข้าวนี่ใกล้ท่วมหลังนก พอเพียงบีแข้งเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้องจ้า กะไฮ่หนึ่ง <laughs> โอ้ย หญ้าหลายจ้า หญ้าหลายหลาย หญ้าหลายก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังได้ดอก เพราะว่ามันบ่มีน้ำจ้า คันเฮาสิจ้า อันนี้เฮาหว่านเรียบร้อยแล้วก็ลงไปทำงานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขึ้นก็ออกมาเบิ่งแหน่ พอดีฝนตกจ้า ไฮ่นี่ก็ดีอยู่จ้า สม่ำเสมอ อันนี้นาหว่านค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้นาหว่านค่ะ ก่อนสิลงนี่เนาะค่ะพี่น้อง บ่ทันได้มีหญ้าหลายอยู่ค่ะ กะอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ออกมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนากะสะออนอยู่ดอกจ้า ไฮ่นี่ สำหรับไฮ่นี่ แต่อีก เพิ่นก็จะมีน้ำข้อๆแน่เป็นบางหม่องเนาะค่ะ กะไฮ่นี่ก็สมบูรณ์แบบจักหน่อยหนึ่งจ้า บ่ทันได้หญ้า บ่ทัน ขอบคุณที่รับชมนะคะ เกษตรข้าวนาปีจ้า บ่แม่นนาปังจ้า ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบาย ไฮ่หนึ่ง <laughs> โอ้ย หญ้าหลายจ้า หญ้าหลายหลาย หญ้าหลายก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังได้ดอก เพราะว่ามันบ่มีน้ำจ้า คันเฮาสิใกล้สิฮอดเดือนแล้ว ใกล้สิถึงเดือนแล้วจ้านี่ วันที่ 8 ก็ฮอดเดือนหนึ่งค่ะพี่น้องจ้า ก็เริ่มดีอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็เริ่มสวยเริ่มงามอยู่ อันนี้ที่หว่านไว้เด้อค่ะนี่ หว่านข้าวเมษาจ้า อันนี้เป็นข้าวนาปีเนาะค่ะพี่น้อง กำลังเริ่มเป็นต้น บ่ทันได้หว่านปุ๋ยเฮ็ดอิหยังได้จ้า คือน้ำบ่มี คันเฮาบ่มี เฮาก็คือเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้จ้า เฮาก็รอแต่ฝนจ้า นี่คือข้าวนาปีเนาะค่ะ เพิ่นก็จะมีน้ำข้อๆแน่เป็นบางหม่องเนาะค่ะ กะไฮ่นี่กะสมบูรณ์แบบจักหน่อยหนึ่งจ้า บ่ทันได้หญ้า บ่ทัน เพิ่นก็จะมีน้ำข้อๆ แหน่เป็นบางหม่องเนาะค่ะ กะไฮ่นี่กะสมบูรณ์แบบจักหน่อยหนึ่งจ้า บ่ทันได้หญ้า บ่ทันไปทำงานเนาะค่ะเนาะ เฮากะหว่านข้าวเรียบร้อยแล้ว เฮาค่อยออกเดินทางเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นประมาณได้คืบกว่าแล้วเนาะ พอท่วม เพิ่นก็จะมีน้ำข้อๆ แหน่เป็นบางหม่องเนาะค่ะ กะไฮ่นี่กะสมบูรณ์แบบจักหน่อยหนึ่งจ้า บ่ทันได้หญ้า บ่ทันจ้า อันนี้เฮาหว่านเรียบร้อยแล้วก็ลงไปทำงานเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขึ้นก็ออกมาเบิ่ง